ประจำ
เฮ้ยทำไมแค่กอดอิซาเบลล่าแล้วจะช่วยอะไรได้
จะไปรู้เหรอครอบครัวเราว่าปาฏิหาริย์เธอจะกอบกู้ปาฏิหาริย์ยังไง ก็กอดพี่สาวไง
อ่าเมียรัก
เออนะว่าเราคงไม่เหลือเวลาแล้วนะ
ยังไงก็ไม่มีทาง work เธอไม่กอดหนูแน่ เชื่อหนูจบนะ เธอเกลียดหนูเขาใส่อีกอย่างไม่รู้นะรู้ไหมหนูไปพังงานสู่ขอของเธอ แถมอ๋อเหรอเธอยังน่ารำคาญมาก
มิราเบล
โอ๊ย เออต้องเป็นอิซาเบลล่าว่าแต่เธอจะอะไรกับหนูนักหนาในเมื่อตัวเองก็เสกดอกกุหลาบนั้นเราได้
มิราเบล มิราเบล อุ้ยโทษที โทษที โทษที คือว่าเธอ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 กำลังหลงประเด็น ชะตากรรมของครอบครัวมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา ขึ้นอยู่กับเธอ เธอคือสิ่งที่ครอบครัวนี้ต้องการรู้ไหม เธอแค่ต้องมองให้เห็น ตัวเองพอน้าไปเลยนะ
เอ้า ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ
มันเป็นนิมิตของเธอมิราเบล ไม่ใช่ของน้า
กลัวบัวลาจะเห็นนาสินะ
ใช่ รู้ทันแฮะ นั่นก็ด้วย นี่พอกอบกู้ปาฏิหาริย์ได้แล้ว มาหาน้าบ้างนะ
พอหนูกอบกู้ปฏิหารย์